วันนี้นะครับมี เครื่อง ตรวจหาโลหะ วันนี้เราจะไปหาเงินมาซื้อกับข้าวกันนะคะ ไปดูซิว่าเราจะได้ไหมไป เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไปดูซิว่ามีอะไร เจอแล้วมี ไหนอะไหนไหนฮะ นี่ไง โอ้ นี่นะ ได้แล้ว ได้เหรียญไปซื้อกับข้าวแล้ววันนี้ เหรียญอะไรเนี่ย เหมือนเหรียญเก่าเลยอะ เดี๋ยวต้องไปดูนะ เดี๋ยวต้องไปดู เดี๋ยวต้องไปดูว่าเหรียญเป็นเหรียญอะไร เหรียญเหมือนเหรียญเก่าเลยนะเนี่ย เหรียญโบราณ มานี้แหละ